เห กรอบข้างหลังก็พอนะคะ ข้างหน้าไม่ต้อง อันนี้คือมื้อเช้านะคะ อันนี้คือมื้อแรกของวัน อ้วนมากเลยนะคะ อยู่ในช่วงลดความอ้วนนะคะ ไม่ทานข้าว ทานแต่ก๋วยเตี๋ยว ไม่ทานข้าวค่ะลดความอ้วนทานแต่ก๋วยเตี๋ยว2ชามเลยนะคะ ชามใหญ่พิเศษ พิเศษนะคะ พิเศษเส้นนะคะ โอเค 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 โอเคใช้ให้หมด ใช้ให้หมด เงินทองหายาก ใช้ให้หมด เงินทองหายาก น้ำมันร้อนแล้วหรี่ลงหน่อยนะคะ อุณหภูมิบ้าน อุณหภูมิห้องนะคะ ทอดปลาค่ะ ปลาค่ะ ปลา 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 เดี๋ยวทานกับสลัดนะคะ ลูกขา ลูกขา ลูกกี้ แม่เปลี่ยนให้ลูกชื่อลูกกี้แล้วนะ เพราะลูกยุ่งอ่ะ ลูกยุ่งอ่ะ เปลี่ยนเป็นลูกกี้อ่ะ ยุ่งเหลือเกิน ยุ่งกับแม่จัง ล้างแป๊บ เอาหลบนะคะ เดี๋ยวจะไม่สะอาดล้างแป๊บ ปลาล้างด้วยแป๊บค่ะ ตัวจะไม่สะอาด ผ้าขนหนูไปไหนเนี่ยโอ้ กระทะนี้ไม่มีติดนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าโป๊ะด้วยค่ะ อย่าโป๊ะนะคะ อย่าโป๊ะนะคะ อย่าโป๊ะ จะไม่ปรุงรสเลยนะคะ เพราะว่าปลาเราจะทานกับมักสลัด ไม่มีปรุงรสนะคะ ลูกขาลูกปูลูกี้ ลูกี้ลูกแม่ ไม่จัดบ้าน บ้านแคบจะต้องทำตลอดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่ ทำให้สะอาดนะคะ ที่ของแช่ สองชิ้นน่าจะพอ ไม่ต้องทอดหลายชิ้น น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะปลา